อันนี้คือถูรูปใครมาคะ
อ่า
โอเค <laughs> อันนี้รูปใครก็ไม่รู้
ตอนแรกไม่
อ่
ค่ะ
ไม่ไม่อยากจะเชื่อนะคะ
า อันนี้
<laughs> ค่ะ
พี่โอดูสิคะ
คือก่อนทำใช่ไหมคะ
ค่ะค่ะ
น้องฝน
คนละคนเลยค่ะ
อือฮึ
เออ
ใช่
อือฮึ
คือปัญหาเยอะเหมือนกันนะคะจริงๆต้องขออนุญาตค่ะขออนุญาต
ใช่ค่ะ โอเค
นี่เลยค่ะใต้ตา
อือฮึ
แล้วมีร่องตรงนี้ลึกมากเหมือนกันนะคะร่องตรงนี้ลึก
ใช่ลึกมากเลยค่ะ
ค่ะ
มาก
อือฮึ
แล้วก็มีความหย่อนคล้อยตรงแบบว่ารูปหน้าด้วย
ใช่ อือฮึอือฮึ อือฮึ
แล้วก็หนังตาตกด้วย
พอทำไปแล้ว ใช่ค่ะหนังตาตกด้วยก็เลยทำตาสองชั้นแล้วก็ทำ facelock ในวันเดียวกัน
ใช่ ใช่ อือฮึ อือฮึ
วันนี้เนี่ยเราอยู่กับพี่ปุ๋มค่ะ
ค่ะ
เพราะว่าก่อนหน้านี้ก่อนที่เราจะพูดคุยกันเนี่ยเราได้สัมภาษณ์กันบ้างนิดหน่อยแล้ว
อือฮึ
เพราะจริงๆเนี่ยต้องบอกว่าไปอยู่ต่างประเทศไปอยู่อเมริกาแล้วทำไมถึงแบบตัดสินใจมาทำศัลยกรรมที่เมืองไทยแล้วอะไรเป็นเป็น choice หลักเลยในการทำศัลยกรรมที่เมืองไทยคะพี่ปุ๋มคะ
อือฮึ โอเค อย่างแรกคือที่ดูแล้วเอิ่มจะไว้ใจหมอที่หมอเมืองไทยมากกว่า ความละเอียดอ่อน ความประณีต แล้วก็ความสามารถ และไอ้เรื่องศัลยกรรมนี้เมืองไทยนี่ดังมานานมากแล้วนะคะนานมากเลย
ค่ะ
แบบยังไงไม่ทราบว่าทำไมหลายคนเข้าใจผิดไปไปคิดว่าเมืองนอกอะไรจะดีกว่า แต่จริงๆแล้วเมืองไทยเนี่ยดังมานานมากแล้ว
ช่วงที่แบบก่อนจะมาทำที่ธีรพรคลินิกได้ search หาข้อมูลที่อื่นๆไหมคะ
อือฮึ ก็ดูค่ะ ดูตามคลินิกอื่น แล้วก็แบบยังไงอะส่วนมากจะแบบแต่ละเคสจะเหมือนเหมือนกันหมด แล้ววิธีการทำเนี้ยคือแบบที่เห็นนะคะอย่างทำตาเนี่ยคือจะกรีดยาว
อืม
ค่ะ
คือจะกรีดยาว คือออกมาก็เหมือนเหมือนกันหมด แต่ว่ามาที่มาชอบที่นี่มากเลยคือการทำเนี่ยเขาจะกรีดสั้น
แผลแผลเล็ก
แล้วก็แผลเล็ก แล้วก็โดยเฉพาะการทำ facelock เนี่ยดูแล้วแบบโอ้โหรีวิวแต่ละแต่ละคนเนี่ยแบบเอ่อการพักตัวน้อยมาก แบบมันเป็นอะไรที่แบบไม่น่าเชื่อเลยอะ
ทำเสร็จ
ค่ะ
คืนนี้ก็กลับบ้านได้เช้าวันรุ่ง่ขึ้นก็ใช้ชีวิตตามปกติตอนนี้พี่ปุ๋มทำมานานกี่สัปดาห์แล้วคะ
ใช่ใช ใช่ เอ่อ สี่สัปดาห์เนี่ย
แค่
สี่
ค่ะ
สี่สัปดาห์ก็
สัปดาห์
สี่
คือหนึ่ง
เอง
สัปดาห์
เดือน
ใช
โหดูแบ่บ
นะ
อืม
สวยปกติเลยนะคะ
ค่ะ
ค่ะ
แล้วแบบเห็นรีวิวนะเห็นแบบคนแบบเอ่อคนไข้พอทำเสร็จปุ๊บเดินออกไปเหมือนแบบไม่ได้ทำอะไรเลยอะมันไม่น่าเชื่อ
<laughs> จริงจริง
<laughs> แบบเป็นเป็นไปได้เหรอแบบโอ้โหเดินออกไปเหมือนก็แบบเอ่อแบบหัวเราะยิ้มเหมือนกับแบบไม่ไม่ได้ทำอะไรเลยใช่ค่ะ
ไม่มีแผล อะไรนะคะไม่รู้สึกอะไร
แล้วรู้สึกยังไงบ้างคะคือต้องทำผ่าตัดทั้งสองเคสเนี้ยในวันเดียว
ก็ ทีแรกก็อุ๊ยจะหนักไปหรือเปล่าผิวหนังเราหน้าเราจะรับได้หรือเปล่าความเจ็บปวดอะไรเงี้ยก็ก็กลัวเหมือนกันนะคะทีแรกอะแต่ทีนี้พอแบบโอ้โหความดันขึ้นมากเลยความกลัวความกังวลน่ะแต่ว่าพวกคุณหมอแล้วก็พยาบ
อืม
ทีมพยาบาลค่ะ
าล ทีมแบบแบบทำให้เรามีความรู้สึกผ่อนคลายมากเลยใช่ใช่
ดูแลดีนะคะ
แบบแล้วพอตื่นมาแบบอุ๊ยแค่นี้เองเหรอ
ทำให้เราไม่รู้สึกกลัว เป็นจริงเหมือนที่รีวิวบอกจริงๆใช่ไหมคะ
เออใช่ใช่ใช่ก็พอทำตาม
ดูไม่น่ากลัว
อือฮึ
ค่ะ
พอทำตาคุณหมอบอกเสร็จแล้วครับบอกอ้าวแค่เนี้ยเหรอกำลังนอนเพลินๆเลย
สบายเลยใช่ไหม
<laughs> กำลังนอนเพลินๆเลยแบบไม่แบบอย่างในรีวิวเลยค่ะ
ค่ะ
อือหือ
อ๋อ
นะก็คือทำเสร็จแผลเล็กกลับบ้านได้ไม่ต้องพักฟื้นอยู่ในโรงพยาบาล
อือหือ อือหือ ค่ะ
แล้วใช้ชีวิตได้ตามปกติและที่สำคัญเลยคือแผลผ่าตัดเล็กมาก
อือหือ
พอเอ่อผ่านไปไม่กี่สัปดาห์ก็กลับมาใช้ชีวิตได้ตามปกติแล้วก็
ใช่
สวยขึ้น
สวยมากค่ะมากจริงๆค่ะเปลี่ยนไปเลยเนาะ
สวยแบบโอ้โหแบบแบบ แบบ เปลี่ยนไปเลยอะแบบโอ้โห happy
เพื่อนๆทักไหมคะ
ใช่ค่ะแบบอืมคือยังไม่ได้โชว์ตัวอะไรมากนะคะแต่ก็มีแบบที่บ้านพี่สะใภ้หลานสาวพี่สะใภ้เขาบอกโอ้โหแบบหน้าเปลี่ยนขึ้น
ค่ะ
อืม
อืม
เปลี่ยนแบบผิวแบบดูเหมือนกับแบบมันเหมือนกับมันดึงขึ้นลิฟต์ลิฟต์ขึ้นไปค่ะดึงขึ้นไปอะแล้วรู้สึกว่าผิวจะใสขึ้น
มัน lift up ขึ้นค่ะ
กระจ่างขึ้นเหมือนการสร้างคอลลาเจนขึ้นมาค่ะเวลาหลังผ่าตัดใหม่ๆ
ด้วยอะมัน อืม อือฮึ
ทำให้ผิวอะค่ะเกิดการสร้างเซลล์ใหม่ๆขึ้นมาทำให้หน้าใสเลยนะคะ
อือฮึ อือฮึ ใช่แบบไม่น่าเชื่อเลยคือแบบไม่เสียดายเงินเลย
อ่า
<laughs>
คือประทับใจ
<laughs> ไม่เสียดายใช่ไม่ไม่เสียดายเลยแบบ
มากๆเลยใช่ไหมคะ
แล้วนี่เห็นบอกว่าจะต้องกลับอเมริกาเพราะว่ากลับไปทำงาน
อือฮึ ใช่ค่ะ
นี่ก็เขาเรียกว่าอะไรได้เจอพี่ปุ๋มหน้าใหม่อ่า
อืมใช่
อ่
สาวหน้าใหม่
ใช่แบบโอ้โหเนี่ยแบบ
าเพื่อนๆคงงงน่าดูเลย
โอ้โหมีแบบมีแรงมากเลยตอนเนี้ยแบบ ready พร้อมที่จะกลับไปทำ <laughs> แบบแบบแบบไงอะแบบดีใจมากเลยแล้วก็แบบรู้สึกว่าแบบอื้อหือมัน
อ่า ค่ะ
happy มากๆเหมือนก็เป็นคนใหม่เลยค่ะ
อ่า
<laughs> อย่างที่เห็นนะคะ
นะ
ใช่ ตอนแรกก็ตกใจนะคะว่าเห็นพี่ปุ๋มว่าเอ๊ะใช่เหรออะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อือหือ อือหืออือหือ
ถ้าเราไม่รู้จักกันนะคะก็จะบอกว่า
อือหือ
ไม่คงไม่ใช่นะคะจากที่เปลี่ยนหน้า
อ่าใช่
อือหือ
มาขนาดนี้
อ่ะถ้าอย่างนั้นให้พี่ปุ๋มฝากอะไรถึงคุณผู้ชมนิดนึงดีกว่าว่าการตัดสินใจมาทำศัลยกรรมมันไม่เป็นเรื่องที่น่ากลัวแล้วก็ขอให้มั่นใจในทีมแพทย์ของเราที่ธีรพรคลินิกค่ะฝากอะไรไว้ได้เลยค่ะ
โอเค ค่ะคือไม่ต้องไม่ต้องกลัวนะคะส่วนมากเลยคนจะแบบเอ่อจะกังวลเรื่องความเจ็บปวดเอ่อแล้วก็ความปลอดภัยคือความปลอดภัยนี่คุณหมอนี่แบบเอ่อเป็นที่หนึ่งเลยค่ะแล้วก็คุณหมอแบบเก่งมากแล้วก็แผลก็ไม่เจ็บเลยไม่แทบไม่รู้สึกอะไรเลยรุ่งขึ้นอีกวันก็ก็อยู่โรงแรมข้างหลังเนี่ยค่ะ เอ่อหลังทำไปได้สองวันมั้งมาออกมาออกกำลังกายสองวันหรือสามวันเนี่ยทั้งเดินทั้งวิ่งด้วยเจ็ดกิโลอ่ะ
อื
โอ้โห
ม นะมั่นใจได้
<laughs> แบบไม่เอ่อใช่ค่ะไม่รู้สึกอะไรเลยอ่าแล้วก็แผลหายเร็วกลับไปบ้านก็ไม่มีปัญหาอะไรเลย
ค่ะ
แล้วไม่ต้องกลัวเลยเรื่องความเจ็บ
เออ
ค่ะ
นะนี่คือธีรพรคลินิกมอบให้
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยต้องขอบพระคุณพี่ปุ๋มมากๆที่มาแบบว่าพูดคุยประสบการณ์ในการทำศัลยกรรมกับธีรพรคลินิกขอบพระคุณมากค่ะ
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะสวัสดี
ขอบคุณค่ะ
ฝากทิ้งท้ายกันค่ะว่าถ้าคุณอยากจะล็อกความสดใส
ค่ะ
ล็อกความอ่อนวัย ให้คุณมั่นใจแล้วไปต่อต้องมาที่ธีรพรคลินิกค่ะ วันนี้ลากันไปแล้ว สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ